สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องสาวหนองคายชาแนลค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 เนาะค่ะ สิงหาคม 2565 เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธ วันที่ 3 สิงหาคม 65 ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกา 13 นาทีเนาะค่ะ ค่ะ กะงวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นให้โค้งสุดท้ายเข้าเนาะค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ กะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเด้อค่ะ หรือจั่งใดกะ อันนี้ค่ะ โค้งสุดท้ายของปู่โต้งเนาะค่ะ ให้วิ่งเนาะค่ะ 4 7 9 เนาะค่ะ เข้าเลขวิ่งเนาะค่ะ ทั้ง 4 ทั้ง 7 เนาะค่ะ จับคู่กับเข้าเนาะค่ะ 94 เนาะค่ะ ตรงๆ เลยเนาะค่ะ 94 ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของปู่โต้งเนาะค่ะ อำเภอเพ็ญค่ะ ค่ะ ผู้ใดที่ว่าถูกกับปู่โต้งเนาะค่ะ กะอยากทำบุญเนาะค่ะ หรือว่าอยากโอนเงินค่ากาแฟไปให้เพิ่นเนาะค่ะ ก็โอนไปได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิถิ่มหมายเลขบัญชีแล้วก็เบอร์โทรเนาะค่ะ ไว้ให้เนาะค่ะ ปู่โต้งก็อยากแบบ ผู้ใดที่ว่ามีจิตศรัทธาเนาะค่ะ แบบอยากซอยสร้างเนาะค่ะ ซอยสร้างศาลาพักศพเนาะค่ะ แล้วก็เทพื้นปูนคอนกรีตรอบวัดรอบเมรุเนาะค่ะ เมรุเพิ่นสร้างเสร็จแล้ว แต่ว่างบหมดเนาะค่ะ เหลือแต่เทปูนเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็สิถมดินอีกค่ะ ถมดินแล้วก็เทพื้นปูนคอนกรีตเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็อยากสร้างกำแพงรอบวัดเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ในป่า เป็นวัดป่าเนาะค่ะ วัดที่เพิ่นอยู่เป็นวัดป่า บัดทีนี้เพิ่นก็เลยแบบอยากสร้างกำแพงรอบวัดเนาะค่ะ ไว้ค่ะ กันโจรกันขโมยเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็โจรหลายขโมยหลายเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง ยาราคาถูกเนาะค่ะ ตัวละ 25 ถึง 30 บาทเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอฝากเนาะค่ะ แนวทางของปู่โต้งไว้นำแหน่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า งวดวันที่ 1 สิงหาคมเนาะค่ะ เพิ่นให้เข้าถูกเลยเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ผู้ใดที่เบิ่งก็ถือว่าถูกไปนำเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ กะรอบนี้เนาะค่ะ ก็มาเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้เลขตัวใด หรือว่าเพิ่นมีแนวทางตัวใดเนาะค่ะ กะเดี๋ยวแอดสิโทรหาปู่โต้งกันเลยเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 16 เนาะค่ะ ขออภัยค่ะ งวดวันที่ 16 สิงหาคมเนาะค่ะ 65 หรือว่าวันที่ 16 เดือน 8 65 เนาะค่ะ ค่ะกะเดี๋ยวมาโทรหาปู่โต้งกันเลยนะคะว่าเพิ่นมีแนวทางตัวดีตัวเด็ดตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ซุผู้ซุคนเนาะค่ะ แล้วผู้ใดที่ว่าอยากคอมเมนต์เนาะค่ะก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเนาะค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวแอดโทรหาปู่โต้งให้เนาะค่ะว่าปู่โต้งมีตัวเลขตัวใดเนาะค่ะมาฝากค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพร
ค่ะมื้อนี้ปู่มีแนวทางตัวใดค่ะ
ก็มีแนวทาง โอ้งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายนี่เขาเต็มร้อยเลยเนาะ
แม่นค่ะ <laughs> ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่
เขาเต็มร้อยเลยโค้ง เวทเลขวิ่งกับเขาบนล่าง
ค่ะ
เลข สองโตกับเขา94
ค่ะ
เลขสามโตก็เกียบเขา
ค่ะ
ให้ไป794
อืม
เกือบเขา
ค่ะ
บาทนี้ สิเป็นสูตรเก่า งวดวันที่16สิงหาคมปี65ล่ะ
ค่ะ
พยายามเขียนตัวหนังสือใหญ่ๆเด้อ ตัวเลขใหญ่ๆเนี่ยอย่าเขียนน้อยหลาย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ผู้เข้าไปเบิ่ง เกือบสิอ่านบ่ได้
<laughs> ค่ะ
เขียนตัวใหญ่ๆคือคนอื่น คือช่องอื่นเขาแน่
ค่ะ
อย่าเฮ็ดตัวน้อย
ค่ะปู่
คนหาเกี่ยวคนมันเบิ่งสับสนเด้ เลข2หรือเลข8หรือเลข5เลข6ไป
<laughs> ค่ะ
พยายามเขียนตัวใหญ่เด้อเอาพร้อมแล้วบ่
ค่ะปู่ ค่ะ
หาปู่โต้งอำเภอเพ็ญ
ค่ะ
งวดประจำวันที่16สิงหาคมปี65
ค่ะ
เอา เด่นวิ่ง
ค่ะ
5 7 8
ค่ะ
ตอบมานำตอบขึ้นมานำ
ห้า เจ็ด แปดค่ะ โอ้ยปู่หนูก็ยังบ่ได้เขียนอยู่เนาะ
ว่า
<laughs> ค่ะหนูก็บ่ทันได้ตอบแหละ
เว้ย
ตอนนี้หนูเขียนแล้วค่ะ
เว้ยเนาะ
<laughs>
เด่นวิ่ง
ค่ะ
5 7 8 บนล่าง
ค่ะเด่นวิ่ง ค่ะ บนล่าง
เด่นวิ่งบนล่าง5 7 8เอาสองตัวบนล่าง
ค่ะ
กลับด้วย
สอง ค่ะสองตัว
สิมี
บนล่าง กลับด้วยเนาะค่ะ
กลับด้วย
ค่ะ
หกคู่คือเก่าละเพราะว่าเป็นสูตรเก่า
ค่ะ
เอา51
51
78
78
85
85
74
74
57
57
08
08
ครบหกแล้วยัง
ค่ะปูครบแล้วค่ะ
สองตัวบนล่างกลับด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตัวกันไปตัวกัน
ค่ะ
ตัวกัน
กัน ค่ะ
89
89
92
92
90
90
เอาสามตัวโต๊ด
ค่ะ
พอโต๊ดก็เต็งไปเลยก็ได้แล้วแต่ FC สิเลือก เล่นแบบใด
ค่ะ
5 7 8
5 7 8
9 8 0
9 8 0
6 8 7
6 8 7
5 7 3
5 7 3
8 1 5
8 1 5
8 9 5
8 9 5
สิมีอยู่หกหางสามตัวนี่ โต๊ดก็ได้เต็งก็ได้
ค่ะ
หกประตูไปเรื่อยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่านี่มันเป็นสูตรเก่าสูตรเก่าสิร่วมบนล่างน้ำกัน
เลข ค่ะ
กลับด้วย
ค่ะ
เลขวิ่งก็ มี5มี7มี8
ค่ะ แล้วปู่มักตัวใดที่สุดคะปู่
อันนี้บ่เด่นดอกให้ร่วมเลย
รวมเลยเนาะค่ะ
ให้เลือก ให้ FC เพิ่นเลือกเล่นเอา ถ้าเด่นจังซี่มันบ่ออกตัวเด่นนะมันสิไปออกตัวรองตัวกันไปจังซี่นะ
ค่ะ
ให้ FC เลือกเล่นมันก็เล่นได้ ทุกคู่ทุกตัวนั่นล่ะ บอกคู่แม่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ FC เป็นผู้ตัดสินใจเอง
ค่ะ แล้วแต่สิมักจั่งซี้เนาะค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสูตรเก่านี่มันสิเข้าอยู่
ค่ะ
เด่นก็ให้ FC เล่นได้ทั้ง3ตัวนั่นล่ะ5 7 9นี่ล่ะเรียกวิ่ง
ค่ะ
ลูกมันให้ไปเลขของลูกถือบ่
งวดที่แล้วบ่ค่ะ
เข้าบ่
งวดที่แล้วเขาแต่เลขวิ่งค่ะ วิ่ง
<laughs>
95ค่ะ
เลข ปล่อยไปตั้ง24ตัวเนาะ
ค่ะ
มันก็เข้าแล้ว
เขาแต่95 ค่ะ
เห็นอยู่เห็น
เขาแต่95แล้วก็ไอ้สองตัวบนอยู่ไอ้เปไอ้สาม
อยู่เก้า
ไอ้หนูให้สามตัวบนหันวิดไปแต้มเดียว วิดอยู่ค่ะ
เห็น
เด็กค่ะ
เอาหามีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวปู่ที่โทรไปบอกได้
ค่ะปู่
เอาจีไว้พรให้ FC
ค่ะ
เอาเจริญพร FC ขอให้ปังๆเด้องวดวันที่16สิงหาปี65ขอให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์เงินไหลน่องทองไหลมาเทวดาคุ้มครอง อายุวันโนสุขังพลังเจริญพร
สาธุ ค่ะ
ส่งมาในไลน์ในเด้อ
ค่ะ
เขียนตัวหนังสือเขียนตัวใหญ่ๆอย่าเขียนตัวน้อยหลาย
ค่ะปู่ ค่ะ
ให้บอกเบิดทุกอย่างเว้ย
ขอฝากจบคลิป
มี FC ติดตามหลายบ่ล่ะ
ขอฝากจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะกะแนวทางของปู่โต้งเนาะค่ะ เพิ่นกะ มีอยู่ สองตัวบนล่างเนาะค่ะ สองตัวบนล่างกะ สิมี51 5 เอ้ย51 78เนาะค่ะ แล้วก็85 74เนาะค่ะ58 80เนาะค่ะ แล้วก็ กันเนาะค่ะ89 92 90เนาะค่ะสามตัวโตตรงเนาะค่ะก็สิมี578เนาะค่ะ 980 687 5 738 15เนาะค่ะ 9 เอ้ย895เนาะค่ะ เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ วิ่งเด่นก็สิมี5 7 8บนล่างเนาะค่ะสองตัวบนล่างกลับด้วยเนาะค่ะ ค่ะก็กลับไว้นำแหน่เด้อค่ะ ตรงโต๊ดไว้นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บ่อยากเน้นให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้พ่อแม่พี่น้อง คือไปเลือกเอาเนาะค่ะว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็จัดเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ค่ะมักตัวใดก็คือจัดไว้ในนี้เลยเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าคันว่าเน้นไปปึ๊บมันก็อาจบางเทื่อมันก็อาจสิบ่เข้าเนาะค่ะ หรือว่ามันก็อาจสิเข้าตัวรองตัวกันเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่นก็เลยให้มาจั่งซี้เนาะค่ะ51 78 85 74 58 80เนาะค่ะ ตัวกันก็สิเป็น89 92 90เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็กันไว้นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะ ก็กันไว้นำแหน่ก็ อันนี้ไว้นำแหน่เนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าทั้งเลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งบนล่างเลยเนาะค่ะ แล้วก็ จับคู่ก็เข้าเนาะค่ะ เข้า94ตรงๆเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญค่ะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 เนาะค่ะ หรืองวดวันที่ 16 เดือน 8 65 เนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ 17:52 นาทีแล้วเนาะค่ะ ค่ะ กะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนำเลยค่ะก็สิได้บ่พลาดแนวทางคลิปเสียงเนาะค่ะ ที่แอดนำมาเสนอเนาะค่ะ ค่ะ ปู่โต้งอำเภอเพ็ญงวดวันที่ 16 สิงหา65ค่ะ FC ทุกคนก็ได้ฟัง ไอ้ที่ปู่โต้งเว้าไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะกะ ตัวใหญ่ๆไว้ให้ FC ได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็เขียนตัวใหญ่ๆไว้แล้วเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะก็สิได้บ่พลาดเนาะค่ะคลิปเสียงเนาะค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ที่นำมาเสนอ ปู่โต้งบอกว่าก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ว่าจะมีโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC ได้เบิ่งบ่เนาะค่ะ ค่ะกะ ขอฝากแนวทางปู่โต้งอำเภอเพ็ญงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 ไว้นำแหน่เด้อค่ะ ค่ะที่แอดเขียนตัวหนังสือติดกันเนาะค่ะก็พอดีแอดลืมข่าวเนาะค่ะว่า งวด วันที่ 1ผ่านไปแล้ว งวดนี้ก็สิเป็นงวดวันที่ 16เนาะค่ะก็เลยเขียนตัวติดกันเนาะค่ะก็ขอโทษ FC ไว้นำแหน่เนาะค่ะอาจสิเบิ่งแบบ อันนี้นำแหน่เนาะค่ะ ตัวเลขค่ะค่ะ นี่ก็คือแนวทางของปู่โต้งเนาะค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก FC ได้เบิ่งได้อันนี้กันแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยก็ขอฝากแนวทางไว้นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 0ค่ะก็ ฝากไว้นำแหน่เนาะค่ะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ